หวานน้องสาวโตโน่เปิดตัวแฟนดาราช่องดังหอมแก้มกันชื่นใจเลยทีเดียวค่ะ เปิดตัวชนิดที่เรียกได้ว่าหวานน้ำตาลจืดกันเลยทีเดียวสำหรับคู่ของต้องตา น้องสาวสุดที่รักของหนุ่มโตโน่ภาคิน ที่ลงรูปคู่กับผู้ชายหนุ่มสุดหล่อหน้าคุ้นๆและเมื่อเห็นแท็กชื่อ IG ของหนุ่มหล่อคนนี้แล้วบังถึงบังออทันทีค่ะ เขานั้นก็คือนัทศิวาวุฒินักแสดงช่องวัน 31 นั่นเองค่ะ โดยใน IG ของฝ่ายชายก็ได้ลงโมเมนต์หวานๆริมทะเลที่ถ่ายรูปคู่อยู่กับต้องตาทำเอาคอมเมนต์สนั่นทั่ว IG กันเลยทีเดียวค่ะ